เห็นข่าวนายกอนุทินนำชุดเศรษฐกิจของรัฐบาล ลงพื้นที่หาดใหญ่ เพื่อไปประชุมกับ ฝ่ายเอกชน หาแนวทางช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ที่มีความเดือดร้อนความสูญเสียอย่างสาหัสสากรรจ์ในครั้งนี้ แต่ที่อยากจะนำเรียน นายกอนุทินและก็รัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายเศรษฐกิจ ว่านอกจากจะช่วยเหลือพี่น้อง ชาวหาดใหญ่แล้ว อยากให้ช่วยเหลือพี่น้อง ในจังหวัดอื่นๆของภาคใต้ที่ ถูกน้ำท่วมหนักเช่นเดียวกัน แต่ไม่ได้อยู่ในกระแสสื่อ หลายจังหวัด ก็อยากจะให้ ปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน เรื่องการเยียวยา ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วม ศพละ 2 ล้านบาท ในจังหวัดอื่นๆ ฝากตั้งคำถามมาว่า จะให้เฉพาะผู้เสียชีวิต ที่หาดใหญ่ หรือผู้เสียชีวิตในจังหวัดอื่นๆด้วย และสิ่งที่อยากจะให้รัฐบาล กลับไปดูความเดือดร้อนของประชาชนที่ถูกน้ำท่วมอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งกำลังเงียบหายไป กับปรากฏการณ์น้ำท่วมภาคใต้ ก็คือ พี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วม ในพื้นที่ภาคกลาง อีกหลายจังหวัดอีกหลายอำเภอที่ยังแช่น้ำอยู่ ก็ไม่อยากจะให้รัฐบาลลืม บุคคลเหล่านี้หรือกลุ่มประชาชนกลุ่มนี้ที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมเช่นเดียวกัน จึงฝากทวงถาม มายังรัฐบาล หลังจากช่วยเหลือ ความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนหาดใหญ่แล้ว อยากจะให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วม ในจังหวัดอื่นๆด้วย ซึ่งเดือดร้อนหลายจังหวัดในภาคใต้ และกลับมาดูแลความเดือดร้อนของประชาชนที่ถูกน้ำท่วม ในภาคกลางด้วย ขออนุญาตเป็นกระบอกเสียง ให้กับประชาชนที่ถูกน้ำท่วมในฐานะนักการเมืองนอกสภาครับ